ขายดีเหมือนเดิมครับ ประโยคเล็กๆที่ใครๆก็อยากได้ยินในยุคนี้นะครับ เมื่อวานนี้คุณภรรยาแวะซื้อมะม่วงจิ้มกะปิจากรถเข็นเจ้าประจำกลับมาพร้อมถุงมะม่วงเล็กๆ แล้วก็ยิ้มบอกว่ายังขายดีเหมือนเดิมเลยนะ ผมถามว่าน้าเขาบอกเองเลยเหรอ ภรรยาก็พยักหน้านะครับ ใช่ ถามน้าเขาว่าเป็นยังไงบ้าง เขาพูดเองเลย ขายดีเหมือนเดิมครับ ลองนึกภาพเขาขึ้นมานะครับ รถเข็นผลไม้เล็กๆ ที่เห็นผ่านตาบ่อยๆเนี่ย ช่วงสายๆ ผลไม้แน่นเต็มอยู่ในตู้กระจก แต่หลังเที่ยงเนี่ยหมดเกลี้ยงทุกครั้ง สิ่งที่น่าสังเกตคือเขาไม่ใช่แค่จอดรถนะครับ แล้วก็รอลูกค้าเดินเข้ามา แต่ว่าเขาจะเดินเข้าไปหาลูกค้าถึงที่ เข็นไปตามตึกตามซอยตามออฟฟิศ ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ครับ เหมือนคนที่รู้ว่าความอยู่รอดเนี่ยมันต้องขยับ เข้าหาลูกค้าไม่ใช่รอให้ลูกค้าเข้ามาเดินหาเองครับ ไม่มีแบนเนอร์ ไม่มีโลโก้ ไม่มี branding ไม่มี ad แต่มีลูกค้าประจำ ขายมาอย่างนี้เป็น สิบ ปีแล้วครับ มีจังหวะ มีรอยยิ้ม วันนี้ก็มีคำว่าขายดีเหมือนเดิมครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องเก่งล้ำนะครับ แค่รู้ทางของตัวเอง และทำให้ได้ทุกวัน มั่นคงไม่ต้องหวือหวา แต่พาชีวิตให้เดินต่อไปได้ เขาอาจจะไม่ได้ดูรวย แต่เขาดูพอใจกับผลไม้ที่ขายหมดก่อนบ่ายครับ กับความเหนื่อยที่มีค่า แล้วก็กับความสุขเล็ก ๆ ที่ได้เห็นลูกค้ายิ้มเนี่ย แล้วกลับมาในวันใหม่อีกครั้ง ผมว่านั้นน่าจะเป็นความพอเพียงในโลกของเขานะครับ ที่คนส่วนใหญ่กำลังวิ่งหาอะไรบางอย่างที่มันใหญ่ ๆ ขึ้น บางทีประโยคธรรมดาอย่างขายดีเหมือนเดิม อาจจะเป็นเป้าหมายของใครบางคนโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ